สนับสนุนโดยบริษัทซิสทอนิกส์จำกัด เสี่ยพลาดถูกตีสนิทโอนเงิน1,800,000หนีหายเพราะยอมให้สาวยืมมือถือ รู้หรือไม่แค่การยื่นโทรศัพท์ให้คนแปลกหน้าอาจนำมาซึ่งหายนะโดยไม่รู้ตัว
ครับผมได้ครับ
พี่คะหนูขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะพอดีหนูลืมไว้บนแท็กซี่อะค่ะแล้วหนูติดต่อใครไม่ได้เลยอะ
ครับ อ๋อเหรอครับผมก็
ใช่หนูจะยืมโทรหาแม่หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะแป๊บนึงนะคะ
ครับผม ครับผมครับ
การที่เขาเข้ามาขอยืมมือถือก็เหมือนกับท่านยื่นกุญแจบ้านให้ครับในมือถือของเราทุกวันนี้ข้อมูลส่วนตัวรูปภาพส่วนตัวและข้อมูลต่างๆนานาอยู่ในมือถือของเราแค่ไม่กี่วินาทีมิจฉาชีพก็สามารถจัดการข้อมูลของเราได้เกือบทุกอย่างเลยครับโดยหนึ่งในวิธีการที่มิจฉาชีพชอบทำครับคือเขาจะไปโหลดแอปเช่นแอปกู้เงินออนไลน์ครับมาไว้ในมือถือของเราครับเพียงแค่มีแอปนี้ในมือถือตอนนี้มิจฉาชีพก็สามารถเข้าถึงหลังบ้านของเราได้เช่นรูปภาพของเราวิดีโอของเราและไฟล์ต่างๆนานาครับหรือวิธีที่2ครับเขาจะมายืมมือถือของเราก่อนที่จะมีการส่ง OTP จากธนาคารเข้ามาหาเราครับยกตัวอย่างเช่นเขาจะทำการรีเซ็ตหรือถอนเงินบางอย่างที่ต้องมีการ confirm โดย OTP ครับมิจฉาชีพจะมายืมมือถือของเราแล้วค่อยกดรีเซ็ตตอนนั้นเพื่อเขาเองจะสามารถเอา OTP ของเราไปใช้ได้ครับหรือเคสที่3ที่เจอกันบ่อยมากสุดครับหลังจากการเขายืมมือถือของเราปุ๊บเขาจะเอามือถือของเราครับส่งข้อความจากเครื่องของเราไปหาบุคคลที่3เพียงการกระทำแค่นี้อาจทำให้เราโดนใส่ร้ายและโดนโทษแทนคนอื่นด้วยครับและที่ร้ายแรงกว่านั้นในต่างประเทศตอนนี้มิจฉาชีพสามารถโอนข้อมูลสำคัญจากมือถือของท่านออกไปในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นครับโดยวิธีการป้องกันที่ง่ายที่สุดนะครับวิธีการแรกครับอยากให้เรากดเบอร์โทรศัพท์ให้เขากดโทรออกและกดล็อกเครื่องด้วยครับเพราะการที่เรากดล็อกเครื่องระหว่างที่เขาโทรศัพท์เขาจะไม่สามารถเข้าไปใช้มือถือของเราได้ทำได้เพียงแต่ว่าวางสายกับรับสายครับข้อ2ครับระหว่างที่เขาคุยกันถ้าเป็นไปได้อยากให้เราเฝ้าสังเกตครับว่าคุยอะไรกันและอย่างที่3อย่าหาว่าใจดำนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เหตุสุดวิสัยจริงๆไม่ควรให้ใครยืมโทรศัพท์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ
พี่ซันนี่คะขอยืมโทรศัพท์มือถือหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าจะโทรหาแม่อะค่ะ
ได้เลยครับ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่กดเบอร์ให้เองดีกว่าครับ
อ้าว
คุณผู้ชมครับ การทำ Presentation แต่ละครั้งนี้เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาเยอะและปวดหัวใช่ไหมครับ แต่หลังจากนี้จะไม่ใช่อีกต่อไปครับ เพราะผมจะพาไปดู AI ตัวใหม่ แค่ว่าเราส่งไฟล์ให้เขา เขาสามารถเข้าใจทำภาพประกอบทำ Presentation และวาง format ทุกอย่างให้เสร็จภายในไม่ถึง 1 นาทีครับ และทำได้อย่าง professional เลยครับ สิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำเพียงแค่เอาไฟล์เนื้อหาที่ต้องมีครับ ส่งให้เขาครับ จัดแต่งนิดนึงกด enter ปุ๊บ เขาไปทำ Presentation ให้หมดเลยครับ ภาพประกอบการจัดการวาง Layout การทำหมวดทุกอย่างเขาทำให้โดยใช้ AI ทั้งหมดเลยครับ และถ้าไม่ชอบตรงไหน เรายังสามารถเข้าไปแก้เองด้วยมือเราตรงไหนที่เราอยากจัดแต่งเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ครับ และ AI ตัวนี้มีชื่อว่า Gamma ครับ ที่จะเข้ามาช่วยให้เราสามารถทำ Presentation ได้อย่างสบายๆ และเทพมาก ๆ ครับผม และสำหรับวันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัทซิสโซนิกจำกัด ผู้นำเข้าอากาศยานไร้คนขับในประเทศไทย และหุ่นยนต์เสมือนจริงอัจฉริยะ และนี่คือ The Source Code รู้ทันมหันตภัยไซเบอร์สำหรับวันนี้ขอบคุณครับอ่ะบ๊ายบาย